สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว เกี๊ยวซ่านะคะ สไตล์เกาหลีค่ะ Dumpling from Korea ซื้อจาก Costco นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นขนาดไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้มันจะแช่แข็งมานะคะ ข้างในจะเป็นเนื้อค่ะ แล้วก็มีผักอะไรนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสินค้าตัวนี้ไม่มีน้ำจิ้มมาด้วยนะคะ เราแกะถุงแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เอาเกี๊ยวที่แช่แข็งนะคะ ลงในกระทะ เปิดไฟ พอร้อน อันนี้ก็ได้ทำการอบไปบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระทะตั้งน้ำมัน ใส่น้ำมันตะเปิดไฟค่ะ แล้วก็เอาเกี๊ยวลงนะคะ เอาดัมปิ้งลงไปค่ะ พอร้อนก็ใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็ปิดฝา รอให้เดือดนะคะ ถ้าน้ำแห้งแล้วเราคิดว่าตัวเกี๊ยวยังไม่สุกดี เราก็ใส่น้ำเติมได้นะคะ เขาก็จะมีวิธีบอกค่ะ อันนี้น้ำหนักจะสามพาวนะคะ ก็แช่แข็งมานะคะ เขาก็จะมีวิธีบอกข้างหลังนะคะ ว่าเราควรจะทำยังไงบ้างค่ะ เราก็อาจจะทำน้ำจิ้มเพิ่มนะคะ หรือว่าหาซอสอะไรกินเพิ่มก็ได้ค่ะ หรือว่าจะกินแบบนี้เลยก็ได้นะ ถ้าคนไม่ชอบแบบน้ำจิ้มหรืออะไรนะคะ เขาบอกทอดก็ได้ หรือเราจะต้มเหมือนแบบว่าเป็นดำเกี๊ยวในน้ำซุปก็ได้นะคะ เราก็หาน้ำซุปอะไรมาเพิ่มเติมไว้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โกเรียเขาก็ทำมาให้เราสะดวกในการใช้ หรือใครมีฝีมืออาจจะทำเองก็ได้นะคะ ซื้อแผ่นมาแรปแล้วก็ทำไส้ตามที่เราต้องการ เช่นไส้ไก่ ไส้หมู หรือไส้ซีฟู้ดก็ได้นะ ก็อร่อยต่างกันไปตามความชอบของแต่ละคนค่ะ แล้วพอเราอบไปสักพักหนึ่ง นี่ค่ะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ก็ทำไซส์ใหญ่เหมือนกันค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่งเราก็อาจจะพลิกกลับไปกลับมาด้วยนะคะ พอหายแข็งแล้วมันก็จะนิ่มลง ใส่น้ำมันนิดหน่อย มันจะได้ไม่ต้องติดกระทะนะคะ แต่ถ้าคนชอบกรอบเกรียมก็ ทอด ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำแห้งดีแล้วค่ะ ถ้าคนไม่ชอบมันมากก็ไม่ต้องให้ให้แห้งกรอบก็ได้นะคะ ก็จะดีสุขภาพ ก็จะดีต่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวนี้อะไรก็สะดวกนะคะ มีอาหารสำเร็จ แช่แข็งมาขาย ในต่างประเทศ ทางต่างประเทศก็จะมีขายสินค้าหลายหลายอย่างมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนญี่ปุ่นคนเกาหลีหรือแม้กระทั่ง คนอินเดียก็ย้ายกันมาอยู่ที่ต่างประเทศกันเยอะแล้วค่ะ อาหารก็นานาชาติเลยค่ะ แม้กระทั่งโรตีแช่แข็งก็มีขายนะคะ ค่ะ พอน้ำแห้งแล้ว น้ำมันที่เราใส่ก็จะ ทำการเคลือบนะคะ ถ้าเราชอบกรอบกรอบนิดนึงก็อาจจะ ทอดไปให้มันไหม้นิดนึงก็ได้ค่ะ ก็ไม่ควรจะพลิกบ่อยเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้แป้งแตกนะคะ แล้วก็ไม่สวยงามนะคะ เดี๋ยวรอนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้อีกทีก็ได้ค่ะ ค่ะ พอเสร็จแล้ว เราก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็พร้อมทานได้แล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ